สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะ 12,000 แต้ม อันนี้ 30,000 ไม่เอาเอานี้แหละไปครับ กดใช่ไว้เลยฮะ มาครับจังหวะนี้ ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน จังหวะนี้ 96 99 ครับ มี 99 2 ตัวครับ รามิเลสนะฮะ กับกอร์ดอนนะฮะ ตัวไหนดีวะ LW ราคาน่าจะเท่ากันแหละ กอร์ดอนแล้วกัน กอร์ดอน กอร์ดอนแล้วกันไป มาครับจังหวะนี้ รับกอร์ดอนกันก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะ จัดไป 20 ล้านก็เอา จังหวะนี้นะฮะ เอาละมาเปิด 3,000 เพชรหน่อยแล้วกัน มีอยู่ 4,000 ก็เปิด 3,000 พอ เน้นใช้งานไป รอบที่แล้วเราได้รูนี่นะ ผมขอ RB ไมคอน 105 มาหน่อยไป RB 105 มาหน่อยไป เฮ้ย อย่าให้งง อย่าให้งงมา เอาให้เหมือนกับรูนี่อ่ะ อยากได้อ่ะ มาหน่อย มาหน่อยไป อีกสักแสงหนึ่งไป จังหวะนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย กดไปแล้วเฮ้ย จังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชมเฮ้ย เอาละฮะ RM ฮะ โอ้โห ทีมอะไรครับเนี่ย โอ้โห ควอลโด OVR 100 RM 100 ก็อย่างน้อยก็ไปย่อยแต้มต่อแล้วกัน จัดไปวัยรุ่น